ระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับ รางวัลเหรียญทองประเภทกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 นะครับงานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ 65 ระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับ และก็ยังมีรางวัลชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งเด็กพิเศษเรียนร่วมนะครับสำหรับรายการงานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ 65 ระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับล้วนแล้วแต่เป็นผลงานของนักเรียนดีเด่นจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะและในปีนี้นะคะเราก็ได้3รายการนะคะเป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นการจักสานไม้ไผ่ทั้งสองระดับนะคะแล้วก็การแข่งขันร้องเพลงเด็กพิการเรียนร่วม
คน
วิ่งเหยาะๆเลยนะครับ ปล่อยแพ ลูกโป่งนะครับ แล้วก็เปิดการแข่งขัน ผู้อำนวยการคำลือบินศรีประธาน
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2ที่เคารพ กับผมนายคำลือบินศรีผู้อำนวยการโรงเรียนราชสามัคคี ประธานกลุ่มเครือข่าย พระธาตุประสิทธิ์รวมใจ ในนามกีฬากีฬานักเรียน กลุ่มโรงเรียนเครือข่ายพระธาตุประสิทธิ์รวมใจในวันนี้ กลุ่มโรงเรียนเครือข่ายพระธาตุประสิทธิ์รวมใจ ตระหนักถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายที่จะพัฒนาผู้เรียน ให้เจริญงอกงาม ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคม
ผู้มีเกียรติทุกท่าน นักกีฬาตลอดจนนักเรียนที่รักทุกคน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬากีฬานักเรียน กลุ่มเครือข่ายพระธาตุประสิทธิ์รวมใจในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน กีฬากีฬา นักเรียนกลุ่มเครือข่ายพระธาตุประสิทธิ์รวมใจ ซึ่งมีนโยบายในการ ห่างไกลจากยาเสพติด พร้อมรองรับความเป็นประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช 2558 โดยมีวัตถุประสงค์ 8 ณ บัดนี้ครับ
มาปล่อยพี่มาปล่อยพี่เด้อ
การแข่งขันกีฬา กรีฑานัก ครับขอเรียนเชิญ
ครับตอนนี้ท่านประธานในพิธี
แสดงให้เห็นว่าการแข่งขันกีฬานักเรียน กลุ่มเครือข่ายพระธาตุประสิทธิ์รวมใจ ดอกคูณเกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เชิญธงกีฬาขึ้นเลยลูก ให้รู้ว่าการแข่งขันกีฬานักเรียน กลุ่มโรงเรียนเครือข่ายพระราชประสิทธิ์รวมใจดอกคูณเกมกำลังจะเริ่มขึ้นครับ จัดการแข่งขันต่อไปนักกีฬาดีเด่น วิ่งคบเพลิงนะครับ สำหรับเรียน เจ้าภาพนะครับโรงเรียนเจ้าภาพจากประสานมิตร
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะคะ เด็กหญิงอะไรพุทธศักราช 2545 ปัจจุบันอายุ 13 ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 8/2 หมู่ 1 บ้านม่วง ตำบลนาคูนใหญ่ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม
ตอนนี้กำลังขอไฟ นะครับ นางสาวอรยาโคตบินครับ ครับนักกีฬาปรบมือไปเรื่อยๆลูกปรบมือไปเรื่อยๆนะครับ
ประวัติด้านการศึกษาปีที่ 1 นะคะ ประวัติด้านกีฬาการศึกษา 2556 การแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ที่อำเภอโพนสวรรค์และได้รับรางวัลชนะเลิศตะกร้อระดับกลุ่มเครือข่ายพระธาตุประสิทธิ์รวมใจปีการศึกษา 2557 ที่โรงเรียนราชสามัคคี เป็นนักเรียน
ดีเด่นของเรานางสาวอรยาโคตบินนะครับกำลังนำ ไฟไปจุดที่กระถางคบเพลิง ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาดีเด่นนางสาวอรยาโคตบินครับ ไฟกำลังถูกจุดแล้วครับโชติช่วงพื้นเกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาดีเด่นอีกครั้งหนึ่งครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนักกีฬาอาวุโสนะครับซึ่งปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณครู อาทิตย์นิมิตตานนท์
เป็นนักกีฬาของวิทยาลัยครูสกลนคร ปีพุทธศักราช 2518 ถึง 2519 ระดับครูผู้สอน เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลงานวันครูของอำเภอนาหว้า และเป็นนักกีฬาอาวุโสของอำเภอนาหว้า อาหารที่ชอบแจ่วปลาค่ะ